สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ข่าวดีบัตรคนจน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นายกยันแล้วรายใหม่ สิบสี่ ล้านคนเฮประกาศทันวันที่หนึ่งมีนาคมหกหก ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับผมมีข่าวนะครับก็คือท่านนายกออกมายืนยันแล้วนะครับว่าวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะครับสิบสี่ล้านคนประกาศรายชื่อทันอย่างแน่นอนนะครับเมื่อประกาศรายชื่อทันนะครับก็หมายความว่าท่านนายกจะให้สิบสี่ล้านคนนี้หรือเรียกว่ารายใหม่นะครับใช้สิทธิ์ทันในเดือนมีนานั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวผมมองนะครับถึงประกาศทันก็ไม่น่าจะได้ใช้เงินกันในวันที่หนึ่งนะครับถึงจะประกาศทันวันที่หนึ่งก็จริงนะครับสุดท้ายแล้วรายเก่าหรือรายใหม่จะได้ใช้เงินกันแน่นะครับคือท่านนายกอยากให้รายใหม่ได้ใช้นะครับของเดือนมีนาแต่ในทางปฏิบัตินะครับสิบสี่ล้านคนนี้ต้องชงเข้าคอรอมอเพื่ออนุมัติอีกหนึ่งรอบนะครับเมื่อชงแล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อให้เข้าไปตรวจสอบกันนะครับเมื่อได้รายชื่อกันแล้วก็ต้องไปทำการยืนยันตัวตนที่ธนาคารส่วนกระทรวงการคลังก็ต้องเอาสิบสี่ล้านคนนี้ไปยื่นให้กับกรมบัญชีกลางนะครับกรมบัญชีกลางก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปบันทึกแล้วก็ทำการโอนเงินให้กับพวกท่านอีกทีนะครับเรียกว่าขั้นตอนยังอีกมากมายเลยนะครับส่วน สิบสี่ ล้านคนนี้นะครับนอกจากประกาศรายชื่อแล้วก็ต้องไปแย่งกันทำการยืนยันตัวตนที่ธนาคารอีกสามแห่งนะครับซึ่งเรียกว่าเดือนเดียวไม่น่าจะเอาอยู่นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกหกนะครับสมัคร ยี่สิบสอง ล้านรับสิทธิ์แค่ สิบสี่ ล้านบัตรคนจนส่อวุ่นเกณฑ์เข้มคนตกรอบละนาวบิ๊กตู่ยันประกาศสิทธิ์บัตรคนจนหนึ่งมีนาคมนี้ได้แน่ขณะที่คลังสั่งเตรียมพร้อมแจ้งรายละเอียดวันบัตรคนจนส่อวุ่นหลังพิจารณาคุณสมบัติตกรอบสูงถึงแปดล้านคนเหลือได้รับสิทธิ์เพียง สิบสี่ ล้านคนจาก ยี่สิบสอง ล้านรายที่สมัครเข้ามาระบุคนไม่ผ่านมีสิทธิ์อุทธรณ์ได้ด้านคอรมอผ่านวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทให้กับกองทุนฟื้นฟูเคลียร์หนี้สินเกษตรกรนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าจากการประชุมคณะกรรมการติดตามความคืบหน้าโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือบัตรคนจนพบว่าจำนวนผู้ที่ไม่ผ่านหลักเกณฑ์ที่จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐมีมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนการลงทะเบียนทั้งหมดจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงรายละเอียดของบุคคลที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาให้กระทรวงการคลังพิจารณาด้วยเพื่อสร้างความโปร่งใสและสามารถชี้แจงต่อผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติได้จำนวนประชาชนที่มาลงทะเบียนรับสวัสดิการแห่งรัฐรวม ยี่สิบสอง ล้านคนคัดกรองเบื้องต้นผ่านคุณสมบัติ สิบเก้า ล้านคนและหลังจากนั้นได้คัดกรองคุณสมบัติอย่างเข้มข้นเชื่อมข้อมูลหน่วยงานราชการ สี่สิบ แห่งทำให้เหลือผู้ผ่านคุณสมบัติเพียง สิบสี่ ล้านคนเท่านั้น เมื่อนำจำนวนผู้ลงทะเบียนลบกับจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์ถือว่ามีผู้ไม่ผ่านเกณฑ์รับสวัสดิการมากถึงแปดล้านคนและหากจะประกาศรายชื่อไปกังวลว่าจะเกิดความวุ่นวายในช่วงของการยื่นอุทธรณ์ดังนั้นจึงขอให้ส่วนงานที่เกี่ยวข้องเตรียมการให้พร้อมเพื่อรองรับความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นนี่นะครับทั้งยื่นอุทธรณ์แปดล้านคนนะครับแล้วก็ยังมีการยืนยันตัวตนอีกสิบสี่ล้านคนเรียกว่ากระทรวงการคลังยังมีงานให้ทำอีกเยอะนะครับทั้งนี้การจะประกาศรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติได้หรือไม่ในวันที่หนึ่งมีนานี้นั้นนายสันติกล่าวต่อว่าจากการหารือเบื้องต้นคาดว่าจะประกาศรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติได้สิบสี่ล้านคนส่วนอีกแปดล้านคนก็ต้องใช้ยื่นอุทธรณ์ข้อมูลเพิ่มเติมโดยได้สั่งการให้ธนาคารกรุงไทยในฐานะผู้จัดทำระบบข้อมูลลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมดจะต้องส่งข้อมูลของผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติรับสวัสดิการแห่งรัฐมาให้กระทรวงการคลังด้วยเพื่อจะได้ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งถึงสาเหตุของการไม่ผ่านหลักเกณฑ์เพื่อกระทรวงการคลังจะได้อธิบายให้กับประชาชนที่ไม่ผ่านคุณสมบัติเข้าใจนี่นะครับไม่ผ่านแปดล้านคนนี้มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับไหนจะปัญหาเรื่องการอุทธรณ์นะครับแล้วก็ยังอาจจะมีผลไปถึงการเลือกตั้งในครั้งหน้าด้วยนะครับทั้งนี้ธนาคารกรุงไทยเป็นสถาบันการเงินที่รับจัดการระบบการลงทะเบียนเพื่อรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนโดยมีผู้ลงทะเบียนในรอบนี้รวมยี่สิบสองล้านคนซึ่งในรอบแรกระบบของธนาคารกรุงไทยได้คัดกรองคนที่ผ่านคุณสมบัติตามที่กำหนดจนเหลือคนเข้าเกณฑ์รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนสิบเก้าล้านคนและเมื่อทำการคัดกรองขั้นสุดท้ายอย่างเข้มข้นปรากฏว่าเหลือคนที่ผ่านการคัดกรองจำนวนแค่สิบสี่ล้านคนเท่านั้นสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือ ผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุสิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปโดยมีรายได้ไม่เกินปีละ หนึ่งแสน บาทต่อคนและรายได้เฉลี่ยของครอบครัวของผู้ที่ลงทะเบียนจะต้องไม่เกินปีละ หนึ่งแสน บาทแล้วก็ผู้ที่ลงทะเบียนจะต้องไม่มีวงเงินกู้หรือถ้าจะมีวงเงินกู้ก็ต้องมีณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ก็ต้องไม่เกินหลักเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้เช่นวงเงินกู้สำหรับที่อยู่อาศัยรวมกันแล้วจะต้องไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทหมายถึงถ้าท่านมีหลายวงเงินนะครับเขาจะเอาทุกวงเงินมารวมกันนะครับอย่างเช่นวงเงินหนึ่ง หนึ่งล้านอีกวงเงิน เจ็ดแสน รวมกันเป็นล้านเจ็ดก็เกินแล้วนะครับและวงเงินกู้สำหรับยานพาหนะรวมกันไม่เกินหนึ่งล้านบาทนี่ก็เช่นกันนะครับถ้าผ่อนรถหลายคันเอามารวมกันเกินหนึ่งล้านก็อดเช่นกันนะครับซึ่งเงื่อนไขเหล่านี้นะครับบัตรคนจนรุ่นเก่าๆจะไม่มีนะครับเพิ่งจะมีการเพิ่มเข้ามาในรอบนี้นะครับแล้วก็ต้องไม่มีบัตรเครดิตด้วยอันนี้ก็เป็นกติกาใหม่เช่นกันนะครับไม่มีบัตรเครดิตใครมีนี่คืออดเลยนะครับนี่นะครับสำหรับข้อความสำคัญเลยสำหรับข่าวนี้นะครับอยู่ในช่วงนี้นะครับวันเดียวกันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือคอรอมอถึงกรณีที่ได้สั่งการให้กระทรวงการคลังเร่งดำเนินการลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และโอนเงินให้กับประชาชนให้ทันวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ว่าในขณะนี้ยังคิดว่าน่าจะทันเพราะอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบสิทธิ์ให้เรียบร้อยเท่านั้นซึ่งหลายอย่างมีการปรับแก้พอสมควรทั้งของเก่าและที่เพิ่มขึ้นใหม่ทั้งหมดก็ต้องตรวจสอบเพราะมีกติกาอยู่เราก็ได้ขยายกฎเกณฑ์กันพอสมควรโดยจะเห็นว่ายอดเพิ่มขึ้นตลอดทุกปีซึ่งไม่ใช่คนจนมากขึ้นแต่มีการปรับคุณสมบัติเดิมมีระดับรายได้เท่านี้แต่วันนี้เราขยายรายได้ให้มากขึ้นมันจึงต้องปรับตรงนี้ด้วยเพื่อให้เข้าถึงและมีความเป็นธรรมนี่นะครับสำหรับตามข่าวนะครับเขาบอกว่าท่านนายกสั่งนะครับว่าจะต้องโอนให้ทันในวันที่หนึ่งมีนาหกหกนะครับหมายความว่าโอนเงินสำหรับรายใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นรายเก่านี้คือทางกรมบัญชีกลางเขามีรายชื่ออยู่แล้วนะครับมันไม่ยากนะครับแต่ถ้าเป็นรายใหม่นี้เรียกว่าตอนนี้กรมบัญชีกลางยังไม่มีรายชื่ออยู่ในมือแม้แต่คนเดียวนะครับแล้วอย่างที่บอกนะครับว่ามันไม่น่าจะทันนะครับเพราะว่าถ้าเอารายชื่อ สิบสี่ ล้านคนเข้าคอรอมอในอาทิตย์หน้านะครับมันก็จะปาเข้าไปวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์แล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะเหลือเวลาอีกแค่วันเดียวนะครับในการที่เอารายชื่อ สิบสี่ ล้านคนที่คอรมออนุมัตินะครับเอาไปให้กรมบัญชีกลางบันทึกข้อมูลแล้วก็โอนเงินเข้าในวันที่หนึ่งมีนานะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะทันนะครับข่าวเขามาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังคลุมเครือนะครับว่าไอ้วันที่หนึ่งเนี่ยถ้าเขาโอนมาไม่รู้จะเป็นเงินของรายใหม่หรือรายเก่านะครับซึ่งถ้าเป็นรายเก่าก็โอนได้ทันทีนะครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นรายใหม่นี้กรมบัญชีกลางก็ไม่รู้จะโอนให้ใครนะครับเพราะว่ายังไม่มีรายชื่อนั่นเองนะครับขั้นตอนก็ยังเรียกว่าอีกหลายขั้นตอนนะครับกว่าจะไปถึงกรมบัญชีกลางถึงแม้ข่าวบอกว่าน่าจะทันนะครับถ้าโอนให้รายเก่านั่นก็เป็นไปได้นะครับขณะเดียวกันคอรอมอวันนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับยังได้อนุมัติดำเนินการเร่งแก้หนี้สินให้กับเกษตรกรเพิ่มเติมโดยนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือคอรมอได้อนุมัติวงเงินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทให้กับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเพื่อดำเนินการจัดการหนี้ให้แก่เกษตรกรสมาชิกโดยเฉพาะกรณีหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล และการจัดการทรัพย์สินที่ยึดมาจากลูกหนี้หรือ เอ็น พี เอ โดยมีเกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย ทั้งนี้เมื่อเกษตรกรที่ได้รับการจัดการหนี้สินเหล่านี้จะต้องเข้าสู่แผนการฟื้นฟูอาชีพด้วยโดยนายกรัฐมนตรีได้สั่งการเพิ่มเติมในกรณีนี้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์ให้ถูกต้องรวมทั้งสั่งการให้มีการแก้ไขปัญหานี้ได้โดยเร็วนี่นะครับก็เป็นปัญหาของบัตรคนจนรอบใหม่นะครับเรียกว่าไม่รู้จะเอายังไงนะครับตามข่าวบอกว่าได้แน่แต่ผมอ่านข่าวเองผมยังไม่ค่อยจะเชื่อเลยนะครับว่าจะทำได้ทันนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับว่าตกลงจะทันหรือไม่ทันก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ